สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในโลกที่ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นทุกปี และคนรุ่นใหม่ในหลายประเทศยังต้องดิ้นรนกับค่าเช่าบ้านราคาแพง มีประเทศเล็ก ๆ แห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สร้างความประหลาดใจให้กับเวทีโลก เมื่อข้อมูลจากการสำรวจระดับนานาชาติชี้ว่า สปป.ลาว มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงติดอันดับ 3 ของโลก ตัวเลขกว่า 95.9%ไม่ได้เป็นเพียงสถิติธรรมดา แต่สะท้อนถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรมครอบครัว และความผูกพันกับผืนดินของผู้คนอย่างลึกซึ้ง เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่ความภาคภูมิใจ แต่ยังซ่อนมุมวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ สังคม และโครงสร้างประเทศที่น่าสนใจอย่างยิ่ง วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกว่าทำไมลาวจึงก้าวขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆของโลก และตัวเลขนี้บอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของภูมิภาคเรา เชิญรับฟังไปพร้อมกันครับ
ใช่ครับ การเป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่เพียงเรื่องของทรัพย์สิน แต่คือรากฐานของความมั่นคงในชีวิตในหลายมิติ บ้านเป็นสถานที่ที่ให้ความปลอดภัยทางกายภาพ เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ครอบครัวสามารถใช้ชีวิต เติบโต และสร้างความทรงจำร่วมกันได้ โดยไม่ต้องกังวลกับการย้ายออกเพราะหมดสัญญาเช่า หรือค่าเช่าที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี ในทางเศรษฐกิจ การมีบ้านเป็นของตนเองช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายระยะยาว แม้อาจต้องลงทุนก้อนใหญ่ในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป บ้านสามารถกลายเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และเป็นหลักประกันทางการเงินในยามจำเป็นได้ หลายครอบครัวใช้บ้านเป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลาน เป็นการสร้างฐานะจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งแตกต่างจากการเช่าที่แม้จะยืดหยุ่น แต่ไม่ก่อให้เกิดสินทรัพย์สะสมในระยะยาว นอกจากนี้การเป็นเจ้าของบ้านยังส่งผลต่อเสถียรภาพทางสังคม
ครับผม ในงานวิจัยหลายประเทศพบว่าผู้ที่มีบ้านของตนเองมักมีความผูกพันกับชุมชนมากกว่า มีแนวโน้มดูแลพื้นที่รอบบ้าน มีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ และสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับเพื่อนบ้าน เพราะพวกเขารู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อย่างแท้จริง ในประเทศกำลังพัฒนา การมีบ้านของตัวเองยังสะท้อนถึงความสำเร็จในชีวิต เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และศักดิ์ศรีของครอบครัว โดยเฉพาะในสังคมที่ที่ดินและบ้านสามารถสืบทอดกันในครอบครัวได้ ขณะเดียวกัน ในประเทศพัฒนาแล้วบางแห่ง แม้รายได้เฉลี่ยสูงกว่า แต่ราคาที่อยู่อาศัยก็สูงมากจนคนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ยากทำให้การเช่ากลายเป็นทางเลือกหลัก และเกิดคำถามเชิงนโยบายเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำทางทรัพย์สิน ดังนั้น การเป็นเจ้าของบ้านจึงไม่ใช่เพียงตัวเลขสถิติ แต่สะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจ นโยบายรัฐ วัฒนธรรมการอยู่อาศัย และระดับความมั่นคงของครัวเรือนในแต่ละประเทศอย่างลึกซึ้ง และเมื่อประเทศใดมีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูง ย่อมบ่งบอกถึงรูปแบบการพัฒนาที่แตกต่างกัน ซึ่งต้องวิเคราะห์ควบคู่ทั้งด้านคุณภาพที่อยู่อาศัย โอกาสการเข้าถึง และผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวม จึงจะเห็นภาพที่ครบถ้วนที่สุด
ครับ เมื่อพิจารณาการจัดอันดับ 10 ประเทศที่มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงที่สุดในโลก จะพบว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้มีลักษณะร่วมบางประการที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อันดับหนึ่งของโลกคือคาซัคสถาน ที่มีสัดส่วนการถือครองที่อยู่อาศัยสูงถึงประมาณ
98% ตัวเลขดังกล่าวสะท้อนผลพวงจากการปฏิรูปทรัพย์สินหลังยุคสหภาพโซเวียต ซึ่งรัฐได้โอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยให้ประชาชนในวงกว้าง ส่งผลให้ครัวเรือนส่วนใหญ่กลายเป็นเจ้าของบ้านของตนเองอย่างรวดเร็ว อันดับ 2 คือประเทศจีนที่มีอัตราประมาณ 96%ความโดดเด่นของจีนมาจากนโยบายปฏิรูปที่อยู่อาศัยตั้งแต่ทศวรรษ 1990 ที่เปิดทางให้ประชาชนซื้อที่อยู่อาศัยจากรัฐในราคาที่เข้าถึงได้ ผนวกกับวัฒนธรรมครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับการมีบ้านก่อนการแต่งงาน ทำให้การเป็นเจ้าของบ้านกลายเป็นบรรทัดฐานทางสังคม อันดับ 3 คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่มีสัดส่วน 95.9%ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในอาเซียน ลักษณะเด่นของลาวคือโครงสร้างสังคมที่ประชาชนจำนวนมากอาศัยอยู่บนที่ดินของครอบครัว สร้างบ้านเอง และสืบทอดทรัพย์สินจากรุ่นสู่รุ่น ถูกต้องครับ ทำให้สัดส่วนบ้านเช่ามีเพียงส่วนน้อย ถัดมาคือโรมาเนียที่มีอัตรา 95.6%และอัลเบเนีย 95.3%ทั้งสองประเทศได้รับอิทธิพลจากกระบวนการแปรรูปทรัพย์สินหลังยุคคอมมิวนิสต์เช่นเดียวกัน ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากได้ครอบครองที่อยู่อาศัยเดิมของรัฐอย่างถาวร สโลวาเกียตามมาในอันดับถัดไปที่ 93.6%ซึ่งสะท้อนรูปแบบเดียวในยุโรปตะวันออก ส่วนรัสเซียที่ 92.6%ก็เป็นผลจากการถ่ายโทนทรัพย์สินในยุคหลังสหภาพโซเวียตเช่นกัน ขณะที่เซอร์เบียมี 91.6%โครเอเชีย 91.2%และบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาประมาณ 91%ต่างก็อยู่ในภูมิภาคยุโรปตะวันออกและคาบสมุทรบอลข่าน ซึ่งมีประวัติศาสตร์การแปรรูปทรัพย์สิน และวัฒนธรรมการถือครองที่ดินเป็นของครอบครัวอย่างเข้มแข็ง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือ ประเทศส่วนใหญ่ในอันดับต้นๆ ไม่ใช่ประเทศตะวันตกที่มีระบบตลาดเช่าเข้มแข็ง แต่เป็นประเทศที่มีประวัติการกระจายกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยในวงกว้าง หรือมีวัฒนธรรมการสร้างบ้านบนที่ดินของตนเองเป็นหลัก จึงทำให้อัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงเป็นพิเศษ เมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วบางแห่ง ที่ประชาชนจำนวนมากยังคงอาศัยการเช่าเป็นทางเลือกหลักในการดำรงชีวิตในเมืองใหญ่ ท่านผู้ฟังครับ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ถูกจัดให้อยู่ในอันดับ 3 ของโลก ด้านอัตราการเป็นเจ้าของบ้าน โดยมีสัดส่วนสูงถึงประมาณ 95.9%ตัวเลขนี้ไม่ใช่เพียงสถิติธรรมดา แต่สะท้อนโครงสร้างสังคม วัฒนธรรม และรูปแบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญปัญหาราคาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูง คนรุ่นใหม่เข้าถึงบ้านยาก และต้องพึ่งพาการเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมเป็นหลัก ลาวกลับมีภาพที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจน ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างบนที่ดินของตนเอง หรือที่ดินของครอบครัว ซึ่งมักเป็นทรัพย์สินที่ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น วัฒนธรรมการปลูกบ้านในที่ดินบรรพบุรุษยังคงฝังรากลึก โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอาศัยอยู่ การมีบ้านของตนเองจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจ แต่เป็นเรื่องศักดิ์ศรี ความมั่นคง และความผูกพันทางครอบครัว
ใช่ครับ อีกปัจจัยสำคัญคือโครงสร้างการพัฒนาเมืองของลาวยังไม่ได้ขยายตัวในลักษณะมหานครขนาดใหญ่แบบประเทศอุตสาหกรรมทำให้แรงกดดันด้านราคาที่อยู่อาศัยในเขตเมืองยังไม่รุนแรงเทียบเท่าหลายประเทศ บ้านส่วนมากเป็นบ้านแนวราบปลูกสร้างเอง ค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างในต่างแขวงยังอยู่ในระดับที่ประชาชนสามารถบริหารจัดการได้เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ย การไม่มีระบบสินเชื่อที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่แบบประเทศพัฒนาแล้ว กลับกลายเป็นว่าผู้คนจำนวนมากเลือกค่อยๆ สร้างบ้านด้วยเงินออม มากกว่าการกู้ซื้อคอนโดราคาแพงในเมืองหลวง ส่งผลให้สัดส่วนบ้านเช่ามีเพียงประมาณ 4%เท่านั้น ภาพนี้แตกต่างจากประเทศตะวันตกหลายแห่ง ที่ตลาดเช่าแข็งแรงและประชาชนจำนวนมาก เลือกเช่าเพื่อความคล่องตัวในการทำงาน
ครับ อย่างไรก็ตาม ตัวเลขที่สูงไม่ได้หมายความว่าทุกครัวเรือนมีคุณภาพชีวิตด้านที่อยู่อาศัยในระดับเดียวกัน บ้านจำนวนมากอาจเป็นบ้านที่สร้างเองตามศักยภาพทางการเงิน มีขนาดและมาตรฐานแตกต่างกันไป บางพื้นที่อาจยังขาดโครงสร้างพื้นฐานหรือบริการสาธารณูปโภคครบถ้วน ดังนั้น การวัดเพียงอัตราการเป็นเจ้าของ จึงต้องพิจารณาควบคู่กับคุณภาพที่อยู่อาศัย ความมั่นคงในสิทธิครอบครองที่ดิน และการพัฒนาเมืองในระยะยาวด้วย ถึงกระนั้น การที่ลาวติดอันดับ 3 ของโลก ก็สะท้อนจุดแข็งสำคัญ คือความมั่นคงทางที่อยู่อาศัยในระดับครอบครัวที่หยั่งรากลึกในสังคม ความผูกพันกับผืนดินและบ้านเกิด ยังคงเป็นแกนกลางของวิถีชีวิตคนลาว และเป็นภาพสะท้อนเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากกระแสเมืองใหญ่ของโลกยุคใหม่อย่างชัดเจน
ใช่ครับ อัตราการเป็นเจ้าของบ้านที่สูงในหลายประเทศไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะประชาชนมีรายได้สูง แต่เกิดจากโครงสร้างทางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่สั่งสมกันมานาน โดยเฉพาะในประเทศแถบยุโรปตะวันออก เอเชียกลาง และบางประเทศในเอเชีย การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองหลังยุคสังคมนิยมมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เมื่อรัฐเคยเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยจำนวนมาก แล้วมีการแปรรูปหรือโอนกรรมสิทธิ์ให้ประชาชนในราคาต่ำหรือเกือบฟรี ส่งผลให้คนจำนวนมหาศาลกลายเป็นเจ้าของบ้านในช่วงเวลาอันสั้น โครงสร้างนี้ทำให้อัตราการครอบครองพุ่งสูงต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แตกต่างจากประเทศทุนนิยมตะวันตก ที่ตลาดเช่าเติบโตควบคู่กับระบบสินเชื่อที่อยู่อาศัยระยะยาว
ครับผม อีกปัจจัยสำคัญคือวัฒนธรรมครอบครัว และแนวคิดเรื่องมรดก ในหลายสังคม บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นทรัพย์สินหลักของครอบครัวที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น การมีที่ดินเป็นของตนเอง ถือเป็นความมั่นคงขั้นพื้นฐาน ลูกหลานมักปลูกบ้านในที่ดินของพ่อแม่ทำให้ไม่ต้องเข้าสู่ตลาดเช่าอย่างเต็มรูปแบบ โครงสร้างครอบครัวแบบขยายที่ยังอยู่ร่วมกันหลายรุ่น ก็ช่วยลดแรงกดดันด้านที่อยู่อาศัย เมื่อไม่ต้องแยกครอบครัวเร็ว อัตราการเช่าจึงต่ำตามไปด้วย ในด้านเศรษฐกิจ ประเทศที่ราคาที่ดินยังไม่สูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ หรือมีพื้นที่ชนบทจำนวนมาก มักเอื้อให้ประชาชนสร้างบ้านได้เอง ต้นทุนการก่อสร้างแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้แรงงานครอบครัว หรือสร้างตามกำลังทรัพย์ทำให้การเป็นเจ้าของบ้านไม่จำเป็นต้องพึ่งสินเชื่อขนาดใหญ่ เหมือนในเมืองใหญ่ของประเทศพัฒนาแล้ว ในทางกลับกัน ประเทศที่มีความเป็นเมืองมากสูง ราคาที่ดินแพง และประชากรกระจุกตัวในมหานคร มักมีตลาดเช่าเติบโตมากกว่า เพราะการซื้อบ้านต้องใช้เงินทุนสูง และมีข้อจำกัดด้านพื้นที่ ครับ นโยบายรัฐก็มีบทบาทอย่างชัดเจน บางประเทศสนับสนุนการเป็นเจ้าของบ้านผ่านการลดภาษี ดอกเบี้ยต่ำ หรือโครงการบ้านเพื่อประชาชน ขณะที่บางประเทศให้ความสำคัญกับการพัฒนาตลาดเช่าที่มีคุณภาพ และคุ้มครองผู้เช่าอย่างแข็งแรงทำให้ประชาชนไม่รู้สึกจำเป็นต้องซื้อบ้านเพื่อความมั่นคง ความแตกต่างของนโยบายเหล่านี้ สะท้อนออกมาเป็นตัวเลขอัตราการครอบครองที่ต่างกันมากระหว่างภูมิภาค สุดท้าย ปัจจัยทางสังคมและจิตวิทยาก็มีผลอย่างลึกซึ้ง ในหลายประเทศ การมีบ้านเป็นของตนเองถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในชีวิต เป็นหลักประกันความมั่นคงในวัยชรา และเป็นเกราะป้องกันความผันผวนทางเศรษฐกิจ ความเชื่อนี้ผลักดันให้ครัวเรือน พยายามสะสมทรัพย์สินในรูปแบบที่ดินและบ้านมากกว่าการเช่า แม้รายได้เฉลี่ยอาจไม่ได้สูงมาก แต่ความสำคัญเชิงคุณค่าที่ให้กับบ้านของตัวเองทำให้อัตราการเป็นเจ้าของบ้านในบางประเทศ พุ่งสูงจนติดอันดับต้นๆของโลกอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
ท่านผู้ฟังครับ ในขณะที่หลายประเทศในยุโรปตะวันออกและเอเชียกลาง มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงเกิน 90%กลับมีอีกหลายประเทศพัฒนาแล้ว ที่สัดส่วนการเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในระดับต่ำ และประชาชนจำนวนมากเลือก หรือจำเป็นต้องอาศัยอยู่ในบ้านเช่าแทน ประเทศอย่างเยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ เดนมาร์ก และออสเตรีย มักถูกยกตัวอย่างว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านต่ำกว่าค่าเฉลี่ยยุโรปอย่างชัดเจน โดยในบางประเทศตัวเลขอยู่เพียงราวครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดเท่านั้น ภาพนี้อาจดูเหมือนสะท้อนว่าประชาชนไม่มีศักยภาพซื้อบ้าน แต่ในความเป็นจริง โครงสร้างตลาดที่อยู่อาศัยของประเทศเหล่านี้ มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างจากประเทศกำลังพัฒนาอย่างสิ้นเชิง
ครับผมหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือระบบการเช่าที่มีความมั่นคง และได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเข้มแข็ง ผู้เช่าในเยอรมนีหรือสวิตเซอร์แลนด์มีสิทธิระยะยาว ค่าเช่าถูกควบคุมในหลายเมือง และเจ้าของบ้านไม่สามารถยกเลิกสัญญาได้ง่าย ๆ ทำให้การเช่าไม่ใช่สถานะชั่วคราว แต่เป็นทางเลือกชีวิตระยะยาวที่มั่นคงและมีศักดิ์ศรี ต่างจากหลายประเทศที่การเช่าอาจหมายถึงความไม่แน่นอน หรือความเสี่ยงต่อการถูกไล่ออก
นอกจากนี้ ราคาที่อยู่อาศัยในเมืองเศรษฐกิจหลักอย่างเบอร์ลิน ซูริก หรือโคเปนเฮเกนสูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ แม้ประชาชนมีรายได้เฉลี่ยสูง แต่ราคาบ้านและที่ดินก็ปรับตัวขึ้นเร็วกว่าค่าแรงทำให้การซื้อบ้านต้องใช้เงินดาวน์จำนวนมาก และภาระหนี้ระยะยาวสูง ใช่ครับ อีกปัจจัยหนึ่งคือโครงสร้างเศรษฐกิจที่เน้นความคล่องตัวของแรงงาน คนรุ่นใหม่ในประเทศพัฒนาแล้วจำนวนมากย้ายเมืองหรือย้ายประเทศเพื่อโอกาสงาน การเช่าจึงตอบโจทย์ความยืดหยุ่นมากกว่าการผูกพันกับทรัพย์สินระยะยาว การมีบ้านเป็นของตนเองอาจไม่ใช่เป้าหมายชีวิตอันดับแรกเหมือนในสังคมเอเชียหรือยุโรปตะวันออก ขณะเดียวกัน ระบบภาษีและกฎระเบียบด้านสินเชื่อที่เข้มงวด ก็ทำให้การกู้ซื้อบ้านต้องผ่านเงื่อนไขที่รัดกุม ลดความเสี่ยงฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ แต่ก็ทำให้การเข้าถึงการเป็นเจ้าของบ้านยากขึ้น ที่น่าสนใจคือ แม้อัตราการเป็นเจ้าของบ้านต่ำ แต่ประเทศเหล่านี้กลับมีคุณภาพที่อยู่อาศัยสูง ระบบสาธารณูปโภคดี และมีการวางผังเมืองที่เป็นระเบียบ ซึ่งสะท้อนว่าความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเป็นเจ้าของเสมอไป ตรงกันข้าม ในบางประเทศที่มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงมาก บ้านจำนวนไม่น้อยอาจเป็นบ้านสร้างเองในชนบท หรือได้รับสืบทอดมา ซึ่งแม้เป็นทรัพย์สินของครอบครัว แต่คุณภาพและมูลค่าทางเศรษฐกิจอาจแตกต่างจากมาตรฐานในประเทศพัฒนาแล้วอย่างมาก ครับ ดังนั้นการที่ประเทศใดมีสัดส่วนผู้เช่าสูง ไม่ได้หมายความว่าประเทศนั้นล้มเหลวด้านที่อยู่อาศัย หากแต่สะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจ นโยบายสาธารณะ และค่านิยมทางสังคมที่แตกต่างกันอย่างลึกซึ้ง ในโลกยุคใหม่ที่แรงงานเคลื่อนย้ายเร็ว และราคาทรัพย์สินผันผวน การเช่าอาจเป็นนกลไกสร้างสมดุลทางเศรษฐกิจ ในขณะที่การเป็นเจ้าของบ้านยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงในอีกหลายภูมิภาคของโลก ประเด็นนี้จึงไม่ใช่เรื่องของใครดีกว่าใคร แต่เป็นภาพสะท้อนโมเดลพัฒนาเศรษฐกิจที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างประเทศที่เน้นความยืดหยุ่น กับประเทศที่เน้นการถือครองทรัพย์สินเป็นหลักในครัวเรือน ถูกต้องครับ การที่ประเทศหนึ่งมีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูง ไม่ได้สะท้อนเพียงแค่ตัวเลขทางสถิติ แต่สะท้อนโครงสร้างทางสังคม เศรษฐกิจ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของประเทศนั้นอย่างลึกซึ้ง บ้านไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัย แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความเป็นหลักเป็นฐาน และศักดิ์ศรีของครอบครัว ในสังคมที่ประชาชนส่วนใหญ่มีบ้านเป็นของตนเอง เรามักเห็นความผูกพันระยะยาวกับชุมชน ผู้คนตั้งรกรากไม่ย้ายถิ่นฐานบ่อย เกิดเครือข่ายญาติพี่น้องที่แน่นแฟ้น เด็กเติบโตในสภาพแวดล้อมเดิมเป็นเวลานาน ส่งผลต่อเสถียรภาพทางสังคมโดยรวม ในกรณีของสปปลาวที่มีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านสูงถึง 95.96% สิ่งนี้สะท้อนวัฒนธรรมการสร้างบ้านบนที่ดินของครอบครัว การสืบทอดทรัพย์สินจากรุ่นสู่รุ่น และโครงสร้างชนบทที่ประชาชนจำนวนมากยังมีที่ดินเป็นของตนเอง
ใช่ครับ แตกต่างจากประเทศอุตสาหกรรมที่การอยู่อาศัยในอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมเช่าเป็นเรื่องปกติ อย่างไรก็ตามการมีบ้านเป็นของตนเองจำนวนมากไม่ได้แปลว่าประชาชนร่ำรวยเสมอไป เพราะในหลายประเทศที่มีตัวเลขสูง โครงสร้างเศรษฐกิจอาจยังไม่พัฒนาเต็มที่ ราคาที่ดินในชนบทต่ำ หรือบ้านถูกสร้างด้วยแรงงานครอบครัวมากกว่าการกู้สินเชื่อในระบบธนาคาร ต่างจากประเทศพัฒนาแล้วที่ราคาบ้านสูง จนคนรุ่นใหม่เข้าถึงได้ยาก ทำให้อัตราการเช่าสูงขึ้น ดังนั้นตัวเลขการเป็นเจ้าของบ้านจึงต้องตีความควบคู่กับรายได้เฉลี่ย คุณภาพที่อยู่อาศัย ระบบสินเชื่อ และความเหลื่อมล้ำในสังคม อีกมุมหนึ่ง บ้านที่เป็นของตนเองช่วยลดความเสี่ยงด้านความไม่มั่นคง เช่นการถูกไล่ที่ หรือค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจลดความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายแรงงาน เพราะผู้คนผูกพันกับทรัพย์สินของตน การพัฒนาเศรษฐกิจยุคใหม่ที่ต้องอาศัยแรงงานเคลื่อนย้ายเร็วอาจได้รับผลกระทบ ดังนั้นอัตราการเป็นเจ้าของบ้านจึงเป็นภาพสะท้อนสมดุลระหว่างความมั่นคงกับความยืดหยุ่นของสังคม สะท้อนความเข้มแข็งของครอบครัว ระบบที่ดิน และแนวคิดเรื่องทรัพย์สินส่วนบุคคล เมื่อมองในภาพใหญ่ การที่ลาวติดอันดับต้นๆของโลกไม่เพียงเป็นเรื่องน่าภาคภูมิใจ แต่ยังเปิดคำถามเชิงลึกว่า ประเทศจะพัฒนาคุณภาพที่อยู่อาศัย ระบบผังเมือง และโอกาสทางเศรษฐกิจ ให้สอดคล้องกับโครงสร้างการถือครองบ้านที่สูงมากนี้ได้อย่างไร เพื่อให้บ้านของตนเองไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ของความมั่นคง แต่เป็นฐานรากของการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคต ท่านผู้ฟังครับ สรุปแล้วตัวเลขอัตราการเป็นเจ้าของบ้านของประเทศต่างๆ ทั่วโลก สะท้อนให้เห็นภาพโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกและเอเชียกลาง ที่มีสัดส่วนการถือครองบ้านสูงมาก จากปัจจัยทางประวัติศาสตร์ และการแปรรูประบบที่อยู่อาศัยในอดีต ขณะที่จีนและสปปลาวโดดเด่นในเอเชีย ด้วยอัตราที่สูงกว่า 95% ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วหลายแห่ง ที่ประชาชนจำนวนมากยังอาศัยการเช่าเป็นหลัก สำหรับลาวตัวเลข 95.9%ไม่เพียงสะท้อนความภูมิใจในระดับสากล แต่ยังสะท้อนวิถีชีวิตที่ผูกพันกับที่ดินครอบครัว การปลูกสร้างบ้านเอง และการสืบทอดทรัพย์สินจากรุ่นสู่รุ่น อย่างไรก็ตามการมีบ้านเป็นของตนเองในสัดส่วนสูง ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพชีวิตหรือมาตรฐานที่อยู่อาศัยจะสูงตามไปด้วยเสมอไป เพราะยังมีปัจจัยด้านรายได้ โครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาเมืองที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไป ท้ายที่สุดแล้วประเด็นการเป็นเจ้าของบ้านไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขหรืออันดับโลก แต่คือเรื่องของความมั่นคง ความอบอุ่น และรากฐานของครอบครัวในระยะยาว การที่ลาวติดอันดับต้นๆของโลก สะท้อนเอกลักษณ์ทางสังคมที่เข้มแข็ง แต่ในอนาคต ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ กับการพัฒนาคุณภาพที่อยู่อาศัย ให้ทันสมัยและยั่งยืน หากสามารถยกระดับคุณภาพชีวิต ควบคู่กับการรักษาวัฒนธรรมการมีบ้านของตนเองไว้ได้ ความภาคภูมิใจนี้ก็จะไม่ใช่เพียงอันดับบนตารางสถิติ แต่จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศในระยะยาวอย่างแท้จริง